เกมยังงี้ น่ารัก แมวกำแพงสีขาว
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ลืม ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา สวัสดี ฉันชื่อปรีดา ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ
บรีดา
และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า
ซ่อนอยู่ไหนวะ
การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ 4.0
เอ๊ะ แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เอาเถอะ
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้ วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของนายทุนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
เพื่อ
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่งั้นหรอ คุณคงไม่ได้รู้สึกผิดเลยสินะ ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
อ้าวอ๋อ เจริญพร อ๋อ จะ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่สะทกสะท้านผมหรอกบอกให้ ไอเนี้ยไม่สะทกสะท้านผมหรอก เฮ้ย ฮั่นแน่ มาอยู่กับเขาด้วยเหรอเปิดไม่ได้ อย่าล่ำใส่ผมนา ไม่มีอะไรเลยเอาวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย ใจเย็นนะ เบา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  ตกใจหมดโห เฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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  เอ๊ะเอ๊ะ ไปละจะติดลิขสิทธิ์ อย่างมืดเลย เอา เข้าไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้ เอา เฮ้ยอะไรวะน่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆแต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว
แล้วไง
คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
อะไรวะน่ะ
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
จัดมาจัดมา
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
รักชาติ
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
ด้วย
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
ผมดับไฟนะ โอเค
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้ และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น
เกินไปเกินไป
วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์
เกินไป
เชื่อฉันนะ
เรียงคำพูดใหม่หน่อย
โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก เดี๋ยวก็ตาย
จัดมาจัดมา เอ้ย อะไรวะ เอ้า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย มันใช่อย่างที่ผมคิดไหมเนี่ย เฮ้ย ไปละ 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 เอาอีกแล้ว หยิบหยิบหยิบ หยิบ เอ้ยเอ้ย กรุงเทพมหานครกันเฮียละลุง ลุง ลุง เอานี่ไปกินลุง นี่ไปกิน
หมกในตู้งั้นเหรอ
เฮ้ย
น่าสนใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ้าว พื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป สถิติใหม่ เพื่อ จบละ เพื่อ